สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะนั่งเคลียร์นะครับ ยอดเสื้อที่สั่งจองเข้ามานะครับ สำหรับเสื้อสี่สีเนาะ สีฟ้า สีชมพู สีแดง แล้วก็สีขาวครับ คือเคลียร์หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสองคนนี่ครับ ที่เพิ่นบ่มีไซส์นะครับ บ่มีสี บ่มีไซส์ที่เพิ่นสั่งมา แต่ว่ายังติดต่อเพิ่นบ่ได้นะครับ จะสอบถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนสีนะครับ นี่ ตัวนี้เคลียร์แล้วครับ เตรียมจัดส่ง เมื่อวานส่งห้ากระสอบนะครับ ห้ากระสอบใหญ่ มื้อนี้จะไปส่งเพิ่มครับ นี่คือตัวเคลียร์เมื่อคืนกับเคลียร์มื้อเช้านะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็เป็นตัวที่จะจัดส่งต่างประเทศนะครับ ไต้หวัน เกาหลี ฮ่องกง มีทุกประเทศนะครับ นี่ แล้วก็เนี่ย กูต้านะครับ กูต้าเน็กของกังนัมนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมจัดส่งครับ บางเสาธงนะครับ นี่ สอบถามได้ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจเสื้อ ผู้ใดสนใจพระหลวงปู่หมุนนะครับ หรือว่ากูต้าของกำนังเนาะครับเนาะ สอบถามเข้ามาได้ครับ เพราะว่ามีรายละเอียดอีหยังแน่ ตอนนี้มีเสื้อไซส์ใดสีใดแน่ ตอนนี้มีอีหยังให้สนับสนุนแน่นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ เพราะว่าเมื่อวานเคลียร์แล้วนะครับ เสื้อสี่สีเนี่ยคือเกือบหมดเลยนะครับเนี่ย 6XL นี่ยังครับ แต่ 5XL นี่หมดครับ 4XL 3XL นี่ไซส์พิเศษนี่คือเฮาบ่ได้สั่งมาหลายนะครับ เฮาสั่งมาตามจอง ก็เลยเหลือสีละโตสองโตจังซี้นะครับ ส่วน 2XL นี่เหลือครับ เหลือทุกสีนะครับ 2XL XL นี่สีฟ้าหมดแล้วครับ L นี่สีชมพูหมดครับ สีแดงก็สิหมดแล้ว M นี่สีฟ้าหมดครับ สีขาวก็เหลือตัวหนึ่งนะครับ ไซส์ S นี่สีขาวหมดนะครับ เหลือสามสีนะครับ มีแค่นี้แหละครับพี่น้องที่เหลืออยู่นะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ นี่คือตัวนี้ที่มีอยู่นี่มีของแล้วนะครับ นี่คือของพร้อมส่งนะครับ ถ้าสั่งตามนี่คือไม่ได้รอนะครับ ไม่ต้องรอ แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะได้ส่งได้สั่งของเพิ่มมื้อใดนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นวันที่ 8 พฤษภานะครับ เฮาจะเปิดจองเสื้อสีม่วงนะครับ บ้านหอบฝันกับ สามสีลายพระราชทานนะครับ มื้ออื่นเฮาจะเปิดจองนะครับ มื้อนี้ขอเคลียร์ตัวนี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะพี่น้อง ราคานะครับ ไซส์ S M L XL ราคาจะอยู่ที่ 350 นะครับ ไซส์ 2XL 380 นะครับ แล้วก็ 3XL ขึ้นไปก็คือไซส์ตัวละ 400 นะครับ ค่าจัดส่งนะครับ 1 ตัวถึง 5 ตัว ค่าจัดส่งครั้งละ 50 บาทนะครับ 6 ตัวขึ้นไปครั้งละ 100 นะครับ 6 ตัวถึง 10 ตัวนี่จะเป็นครั้งละ 100 นะครับ ตัวนี้คือพร้อมส่งนะครับ นอกเหนือจากนี้คือไม่มีนะครับ เฮาสิบ่ทันรับชุดนี้นะครับ ถ้านอกเหนือจากนี้จะบ่ทันรับออเดอร์ชุดนี้นะครับ เพราะว่ามื้ออื่นจะเป็นการเตรียมรับออเดอร์ชุดใหม่นะครับ เสื้อแบบใหม่ชุดใหม่นะครับ ส่วนคนที่สั่งแบบกิฟต์เซตเข้ามานะครับ กิฟต์เซต 5 อย่างนะครับ รอประมาณวันที่ 20 นะครับ จะได้รับเสื้อนะครับ ตอนนี้คือกระเป๋าทำมาแล้วครับ เข็มกลัดกับสติกเกอร์ทำมาแล้วครับ หมวกทำแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เหลือเสื้อนะครับ ตอนนี้รอเสื้อนะครับ จำนวน 210 โตนะครับ ทั้งหมดนะครับ มี 210 ชุดนะครับ แล้วก็ไม่มีสั่งเพิ่มนะครับ ไม่มีจองเพิ่มแล้ว ไม่มีทำเพิ่มนะครับ คือหมดเขตการสั่งจองแล้วนะครับ แล้วก็เฮาได้ทำตามยอดที่สั่งจองเข้ามานะครับ พี่น้อง ก็ผู้ใดที่บ่ทันได้ อยากได้ก็ให้รอเป็นเซตต่อไปนะครับ เป็นกิฟต์เซตชุดที่ 2 นะครับ กิฟต์เซตชุดแรกปิดจองตั้งแต่วันที่ 2 แล้วนะครับ พี่น้อง นี่คือคร่าวๆ นะครับ สำหรับเสื้อกูตานะครับ แล้วก็ของที่ระลึกต่างๆ นะครับ ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามานะครับ เรื่องประมูลตุ๊กตาของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่น้องได้โพสต์เมื่อวานนะครับ ว่าน้องสิประมูลมื้อใด ก็คือตอนนี้เราหาเวลานะครับ หาเวลาว่างๆ เพื่อที่จะนำตุ๊กตาออกมาประมูลนะครับ สิได้นำเงินบางส่วนนะครับ หรือว่ารายได้ทั้งหมดจากการประมูลตุ๊กตานะครับ ไปซ่อยเหลือศูนย์เด็กยากไร้นะครับ หรือว่าคนพิการผู้ยากไร้ต่างๆ นะครับ ที่มีความตั้งใจไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็รอติดตามครับทางช่องหลักนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียล หรือว่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ ว่าเพิ่นจะมีการโปรโมท มีการไลฟ์สด มีการถ่ายคลิปชี้แจงเรื่องราวต่างๆ จั่งใดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะนำไปส่งนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้จะส่งที่ ไต้หวันนะครับ ตัวนี้ก็ที่ไต้หวันนะครับ ส่วนตัวนี้แม่เพิ่นให้เก็บไว้นะครับ เพิ่นอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นมารับที่บ้านนะครับ นี่สองตัว สองตัวนี้ สองชุดนี้ไปไต้หวันนะครับ ชุดนี้เกาหลีนะครับ แต่ว่ารออีกเสื้อสั่งทำนะครับ ตัวนี้ก็ไปไต้หวันนะครับ แต่ตัวนี้รอเสื้อชุดไอ้บ้านหอบฝันนะครับ รอส่งพร้อมบ้านหอบฝันนะครับ รอบนี้ส่งได้สองแบบครับ รอบนี้ส่งได้สองชุดนะครับนี่ ส่งต่างประเทศครับ ค่าจัดส่งก็หลักพุ้นละครับพี่น้อง 8,000 ครับ 800-900 ครับ 1,000 1,200 ก็มีครับ ตามน้ำหนักของนะครับ ฮกแน่ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีหม่องเก็บของแหม เวลาสั่งเสื้อมาแต่ละทีนี่ก็จะหลายๆ แบบนี้แหละครับ จนบ่มีหม่องเก็บ เก็บบ่ดีก็ฝนตกเปียกอีกนะครับ อ่ะ นี่อีกอย่างหนึ่งครับ นี่ เสื้อผู้บ่าวคนแรกนะครับ เสื้อยืดครับ ผู้บ่าวคนแรกนะครับ นี่ สีดำ สีขาวนะครับ ยังเหลือนะครับ ไซส์ M L XL นะครับ M L XL 2XL นะครับ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาสอบถามได้ครับ เสื้อยืดคอกลมผู้บ่าวคนแรกนะครับ เหลือแค่นี้ครับนี่ เหลือบ่หลายครับ เหลือแค่นี้ ใส่ละสองสามโต้นะครับ ใส่ละโต้สองโต้ ใส่สีละโต้สองโต้นะครับ เพราะว่าสั่งเพิ่มเข้ามานะครับ มีคนเพิ่นสั่งจองแล้ว ข้อมูลเพิ่นมันดีดหายไปนะครับ แล้วเพิ่นทักมาสอบถามอีกทีหนึ่ง คือเสื้อเฮาหมดแล้วจังซี้นะ เฮาก็เลยต้องสั่งจอง สั่งให้ทางร้านเพิ่นหยิบมาเพิ่มให้ เพื่อที่จะมีเสื้อส่งให้เพิ่นนะครับ ผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง เรื่องเสื้อ เรื่องของที่ระลึกต่างๆ นะครับ เรื่องนี้ กุตานะครับ กังนัม นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ